สวัสดีครับผม flukepatcha แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft ซีรีส์ Pixelmon แล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมนะครับผมก็ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็คงจะแปลกใจนะครับว่าเซเลน่าหายไปไหนเซเลน่าหายไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้กลายมาเป็น skin ของผมแล้วนะครับผมไปนั่งทำมาประมาณ หนึ่ง วันเต็มๆเลยนะครับทุกคน skin นี้แล้วก็ผมได้ไปทำการเล่นนอกรอบมานะครับก็ได้อีวุยกับยายาโคมะมานะครับซึ่งยายาโคมะเนี่ยผมเอาไปเวลให้กลายเป็นฮิโนยาโคมะแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนและภารกิจในวันนี้ของเรานะครับผมจะมาอีโวร่างของน้องอีวุยนะครับให้กลายเป็นนิมเฟียนะครับทุกคนซึ่งอีวุยนะครับถ้าจะให้พัฒนาร่างเป็นนิมเฟียได้เนี่ยต้องมีค่า happiness นะครับประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะครับก็คือเกือบตันหรือไม่ก็ตันเลยนะครับทุกคนซึ่งนิมเฟียเนี่ยจะโดดเด่นไปทาง เอส พี Defense นะครับส่วน Defense เนี่ยจะลบนะครับทุกคนอาจจะประมาณนี้นะครับซึ่งวิธีการปั๊มค่า friendship ของน้องนะครับให้ทุกคนหาหมู่บ้านสักหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่ใหญ่พอสมควรนะที่มีแบบ shopkeeper ตั้งอยู่นะครับทุกคนแล้วให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อไอ้พวกนี้นะครับผมน่าจะซื้อได้ประมาณ สามสิบสอง อันนะเพราะเงินผมมีอยู่ สี่พันแปดร้อย ครับทุกคนใช่ครับผมซื้อได้ สามสิบสอง อันเราจะมาป้อนให้กับน้องอีวุยนะครับเฮ้ย เดียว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 ไอตัวนี้เราจับไปยังวะอุ้ยเลเวลห้าสิบเนี่ยทุกคนคาโมนิกิครับเลเวลห้าสิบจัดไปเอาเฮ้ยอย่าวิ่งหนีดิระบำสายฝนไปก่อนครับทุกคนแล้วก็ Aqua Tail อุ้ยโอ้ยเกือบตาย เอา Great Ball แล้วกันครับโอ้ยมันหลุดได้ยังไงวะเฮ้ย Repeat Ball แล้วกันครับทุกคนสวยดีอันนี้ อุ้ยโอ้โหยังไม่ได้เข้าบอลมึงหลุดเลยเหรอนี่งั้นเอาไปเอาซาบอลก็ได้ครับ เรียบร้อย เราได้คาโบนิกิมาอยู่ในทีมแล้วนะครับทุกคนซึ่งผมไม่ได้เช็คนะว่าเมื่อกี้เรามีหรือไม่มีนะครับเพราะว่าถ้าเรามีเนี่ยมันจะขึ้นรูปโปเกบอลอยู่ตรงชื่อของคาโบนิกินะครับเอ้ยเรายังไม่มีไอ้ที่เราจับมานะมันใน cobblemon อู้บวก speed ครับแล้วก็ความใหญ่นี่มหาศาลเลยนะความใหญ่อ่ะเอ้ยทำไปเล่นไปนะแล้วก็เอามาเช็ค ไอ วี เอส นิดนึงครับทุกคน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่แย่นะแถบ Attack เยอะด้วยทุกคนเออไม่แย่ไม่แย่แล้วก็เราจะมาพัฒนา friendship ให้กับอีวุยนะครับมาเลยไหนซิหนึ่งอันได้เท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้มีร้อยสี่อันละสิบครับทุกคนซึ่งน่าจะได้อยู่นะอุ้ยสองร้อยสี่สิบแล้วทุกคนเราไปเวลดีกว่าครับตอนนี้เลเวลอุ้ยขาดนิดเดียวเองอุ้ยตื่นเต้นว่ะผมไม่เคยเห็นนิมเฟียทุกคนอะ อะไรมึงวิ่งมาทำไมเฮ้ย นี่ท้าต่อยแม่งเลยผมไม่เคยเห็นนิมเฟียใน pixelmon เลยนะครับทุกคนตั้งแต่เล่นมาเนี่ย Rain Dance แล้วกันครับทุกคนนี่ระบำสายฝนแล้วก็ Aqua Tail เอาเว้ยตีไม่เข้าเลยเหรอเอาเว้ย เอาเฮ้ยมึงก็เกินไปเอาเว้ย สวยเอ่อเอามาแทนท่าไหนดีอ่ะเอามาแทนท่านี้แล้วกันครับอ้าวทำไมยังไม่พัฒนาร่างอ่ะเข้าใจอะไรผิดอันนี้ธาตุ fairy ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ fairy ใช่ไหมไม่ทำไมมันถึงไม่พัฒนาร่างวะเฮ้ยยังไม่ตันอีกหรอเอาดี เฮ้ยพัฒนาร่าง เรียบร้อย อ้าว จบกันอีวุยกูเชี่ยได้แบ็กกี้มาทุกคนโอ้ผมเศร้าว่ะถามจริงเฮ้ยทำไมได้แบ็กกี้อ่ะเดี๋ยวนะผมมีอีวุยสำรองอยู่ครับตัวนี้บวกอะไรอ่ะ attack แล้วก็ลด เอส พี เอ ที เค เดี๋ยวอันนี้เป็นสายกลางๆครับสายกลางๆเอาตัวนี้มาปั้นก็ได้วะเฮ้ยทำไมเป็นแบ็กกี้วะทุกคนนี่มันตอนกลางคืนใช่ไหมมันเลยกลายเป็นแบ็กกี้โอ้ยแล้วขี่แบ็กกี้ได้ด้วยไงแล้วขี่แบบขี่ลอยอะทุกคนเอาเฮ้ยอะไรวะผมกลัวว่ามันจะกลายเป็นเอฟี่อะดิทุกคนถ้าเราพัฒนาร่างตอนกลางวันอะเพราะว่าเราพัฒนาร่างตอนกลางคืนอะแล้วมันกลายเป็นแบ็กกี้อะทุกคนเฮ้ยเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยครับอาหารหมดทุกคนเราต้องไปซื้อใหม่ครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์แล้วผมต้องเอาของออกมาดูว่ามีอะไรบ้างครับเราต้องเอาไปขายโลสต็อกกันบ้างแล้วทุกคนยาสิบหกอันมันเป็นแบบ full heal potion นะครับก็คือน่าจะฮิวเลือดเต็มเลยปะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเราลองเอามาขายดูซิว่ามันจะขายได้โอ้ โอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยทำมาเล่นไปนะโอเคเราซื้อมาแล้วครับทุกคนเรากินเองไม่ได้นะ เฮ้ย เอาเฮ้ย มันเป็นเอฟี่ <laughs> กูถามจริง เดี๋ยว กูมีทั้งแบ็กกี้มีทั้งเอฟี่เลยเออเดี๋ยวนะทุกคน ทั้งแบ็กกี้ทั้งเอฟี่เลยแล้วนิมเฟีย ไม่แต่คือแบ็กกี้อ่ะแบ็กกี้มันมีมันมีท่านี่นะเว้ยมันมีท่า fairy นะเนี่ยมันมี fairy ทุกคนทำไมอ่ะทำไมมันถึงทำกับเราอย่างนี้อ่ะไม่เป็นไรทุกคนเรายังเหลือสายกลางอยู่อีกตัวหนึ่งครับเออเรายังเหลือสายกลางอยู่อีกเดี๋ยวนะ เราจะเก็บอะไรไปดีคาโมนิกิไหมเออนี่ยายาโคมะก่อนเราเก็บไปก่อนครับตัวนี้ เราต้องเอามาปั้นก่อนนะทุกคนผมจะเอาให้นิมเฟียให้ได้อะ part เนี้ยมันทำไม่ได้ไม่เลิกอะถ้าไม่ได้ไม่ยอมนะเอาจริงพาอีวุยไปเวลก่อนครับทุกคนเราต้องเวลให้ได้ท่า fairy ก่อนนะโอ้ มงกุฎทุกคนในที่สุดเราก็เจอแล้วครับทุกคนซึ่งอันที่เราไม่เจอเนี่ยมันคือโบสถ์ร้างนะครับทุกคนตรงเนี้ยที่ผมไปหาแล้วมันไม่เจอมันคือโบสถ์ร้างซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่โบสถ์ร้างครับอันนี้มันเป็นโบสถ์ที่ยังมีคนแบบมาใช้อยู่นะมันก็เลยยังมีมงกุฎอยู่นะครับแล้วมันเก็บยังไงวะเนี่ยมันต้องทุบเหรอเฮ้ยได้จริงด้วยอันนี้เขาบอกว่าให้ใช้ขายกับ shopkeeper นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอาไปขายกันนะครับอู้ได้ตั้งห้าหมื่นนะทุกคน ที่ผมเอามาขายไม่ใช่ว่าอะไรนะทุกคนผมจะเอามาซื้อพวกท่านะครับผมอยากได้ท่ามากเลยเดี๋ยวนะมันไม่มีท่าให้เลยหรออยากได้ท่า fairy ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาซื้อในหมู่บ้านแถวใกล้ๆตรงนี้แล้วกันนะครับเหมือนที่นี่จะไม่มีร้านขายนะทุกคนอุ้ยมีมีมีนี่หว่า สวัสดีครับสุดสวยมีท่าขายหรือเปล่าครับขอ move โอ้โหเชียบอก move มาเป็นเมลเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะ teleport ไปเลยนะครับทุกคนซึ่งอันนี้เป็นหมู่บ้านแรกโอเคครับหมู่บ้านแรกไม่มีหมู่บ้านที่สองยังไงไม่มีครับร้านขายเฮ้ยมันไม่มีจริงๆหรอตรงนี้ต้องมีแล้วแหละขอร้องอุ้ยมีครับแต่ว่าไม่ใช่ท่า fairy เอ๊ะมันมี move ขายก็จริงนะครับแต่มันไม่ใช่ท่า fairy ครับทุกคน เฮ้ย โปเกมอนในตำนานเกิดครับหมาหมาโพนี่ครับหมาโพนี่เกิดทุกคนนี่ไง หมาโพนี่เวลอะไรอะเลเวลห้าสิบครับน่าน่าจะต่อกันได้อยู่เอาเฮ้ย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 ระบำสายฝนไปก่อนครับแล้วก็ Aqua Tail ตีไม่เข้าเลยอ๋อเข้าอยู่ครับทุกคนต่างคนต่างตีกันไม่เข้าครับสวยเหลืออยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเราจับเลยดีกว่าใช้เป็น Ultra Ball แล้วกันครับทุกคนเอเกียวเองเก่งเจ๋งมากเลยดิเป็นโปเกมอนในตำนานนะเฮ้ยตอนนี้โปเกมอนของผมเนี่ยหมดทีมแล้วนะครับเหลือแค่คาโมนิกิอยู่แค่ตัวเดียวนะยังจับมันไม่ได้เลยครับผมเสียบอลไปประมาณเป็นสิบสิบบอลแล้วอ่ะทุกคนผมว่าถ้าจับไม่ได้ผมก็ต้องฆ่ามันทิ้งครับไอตัวเนี้ยเพราะมันชักจะเหิมเกิมกับเรามากเกินไปแหละ เอ้ยเดี๋ยวอีฟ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 อุ้ยอุ้ยเกือบตายไม่ตีแม่งซะเลยนี่เหิมเกิมนักอู้ได้ดาบมาครับดาบเพชรครับทุกคนอุ้ยดีนะดาบของดีนะแต่ที่ไม่ดีคือมันไม่ให้เราจับครับเดี๋ยวเราไปตามจับซาเซียนดีกว่าครับทุกคนขอซื้อบอลเพิ่มโอ้โหเชี่ยบอลแพงจังวะยี่สิบลูกก็เกือบครึ่งของห้าหมื่นแล้วอ่ะทุกคนยี่สิบลูกอ่ะเชี่ยโคตรแพงเลยฮัลโหลมี quest อะไรให้ทำเอ่ยให้เราไปหา Legendary Stronghold นะครับและให้กลับมาคุยกับไอตัวนี้นะครับตัวให้ quest เรานะครับหลังจากที่เราไปสำรวจมาเสร็จแล้วนะครับโอ้โอเค yes I can ไปก่อนก็ได้โอเคเดี๋ยวเรากลับไปแถวบ้านของเราดีกว่าครับทุกคนซึ่งถ้าเรากลับมาแถวบ้านเนี่ยเรามีโอกาสเจอกับซาเซียนนะครับ ผมไม่กล้าพัฒนาร่างอีวุยเลยเพราะว่าผมอะลองไปทดลองอีวุยมาแล้วนะครับสิบตัวคือกลายเป็นแบ็กกี้กับเอฟี่หมดเลยนะทุกคนผมก็ไม่รู้มันจะต้องพัฒนาร่างยังไงนะผมเห็นบางคนเขาพัฒนาได้ตอนเวลสิบห้า สิบหกอย่างเงี้ยมีแค่แบบมีแค่ท่า fairy แค่ท่าเดียวนะแล้วเขาก็พัฒนาร่างกันได้เลยแต่ว่าผมมีท่า fairy แล้วด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังกลายเป็นแบ็กกี้อยู่อะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วทุกคนตอนนี้เราได้แค่รอสมาเซนต้าเกิดนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูแค่กูกูแค่นั่งเองนะเพื่อนนี่ครับสมาเซนต้าเกิดแล้วครับทุกคนเดี๋ยวนะมันเกิดตรงไหนวะเนี่ยดูใน map ก็มองไม่เห็นครับซามาเซนต้าเกิดตรงไหนวะเนี่ยอันนี้ต้องการ redstone ห้าสิบเลยเหรอโอ้ เราเจอสมาเซนต้าแล้วครับทุกคน อยู่ตรงนี้นี่เองก็ว่าทำไมหาไม่เจอมันอยู่ข้างบนครับโอ้ตัวเบลอเลยเชี่ยโคตรเท่อะเราเปิดด้วยคาโมเนกิแล้วกันครับทุกคนไม่ไงเปิดแม่งเลยมันแพ้ท่าบินไหมอะโอ้เชี่ยกูดีเลยแพ้ระบำสายฝนครับอุ้ยเกือบตายเลยอะอย่าเพิ่งตีเด้อสูอย่าเพิ่งตีเด้อชุบชีวิตนูเมกอนโอ้โหแล้วมันบอก full heal มัน full heal ยังไงวะเนี่ยอุ้ยโหโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวนะผมว่าผมยัดบอลดีกว่าทุกคนเงิน สองหมื่นสามพัน บาทนี้ทุ่มให้เจ้าตัวเดียวเลยโอ้ยเฮ้ยมันแรงเกินไป โอกาสจับน่าจะยากครับทุกคนตัวเนี้ยเพราะว่าไอตัวเมื่อกี้เนี้ยเลือดเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมยังจับมันไม่ได้เลยอะแล้วตัวนี้เลือดเหลือตั้งเจ็ดสิบเนี่ยทุกคนเรียบร้อยครับจับไม่ได้ครับจับมาได้ก็บอลเพียวนี่แหละไม่ดูไม่ดูหลับตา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 หันหน้าหนีหันหน้าหนีโอ้ยยังไงอุ้ยโอ้โหหันหน้าหนีหันหน้าหนีโอ้เรียบร้อยครับบอลหมดแล้วเราจับอะไรไม่ได้เลยอะ part เนี้ยยี่สิบบอลนะครับหลุดหมดเลยครับทุกคนเราทำอะไรไม่ขึ้นเลยนะวันเนี้ยตั้งแต่พัฒนาร่างอีวุยแล้วเราลอง Quick Ball ดีกว่าครับทุกคนโอกาสจับมันเยอะนะอ้าวเฮียหลุดเลยนี่ไงมาถึงปุ๊บเราเปิดก่อนเลยครับทุกคนอุ้ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะ เรียบร้อยเฮ้ยผมจับไม่ได้จริงๆว่ะทุกคนพันเนี้ยจับอะไรไม่ได้เลยอ่ะอีวุยของผมพัฒนาร่างเป็นเอฟี่เรียบร้อยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมมีแบ็กกี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เอฟี่สองตัวนะครับทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเก็บเอฟี่ไปหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าผมจะเล่นแค่ตัวเดียวนะเอฟี่แล้วก็เอาฮิโนะยาโคมะออกมานะครับโอ้ท้อเลยอ่ะผมไม่รู้จะทำยังไงให้มันกลายเป็นนิมเฟียทุกคนยากอ่ะโอเคครับทุกคนซึ่งภารกิจในวันนี้เนี่ย fail ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอันนี้ผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับที่ทำให้อีวุยพัฒนาร่างเป็นเอฟี่ไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันน่าจะมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างที่ผมยังไม่รู้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องลองไปศึกษาใหม่ดูก่อนนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย